สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทองคำทุกท่านครับกลับมาพบกันทางช่องทางต่างๆของโกลานะครับเรายังมีข่าวสารเกี่ยวกับการลงทุนทองคำมาฝากกันเป็นประจำทุกวันนะครับวันนี้พุธที่ 3 กันยายนนะครับราคาทองคำหลังจากที่มีการปรับตัวขึ้นร้อนแรงต่อเนื่องครับเช้านี้ทำ all time high ใหม่ได้ก่อนที่จะย่อตัวลงมาเล็กน้อยนะครับแต่แนวโน้มยังคงเป็นขาขึ้นที่ค่อนข้างชัดเจนนะครับมีหลากหลายปัจจัยหนุนทั้งเรื่องของเทคนิคและก็เรื่องข่าวสารต่างๆนะครับเดี๋ยวผมพูดคุยกับทางคุณเศรษฐวัชร์ พุทธทิพย์เทรดเดอร์ของบริษัทอินเตอร์โกลด์ โกลด์เทรดนะครับมาดูกันว่าหลังจากที่ยืนเหนือ 3,500 ดอลลาร์แล้วเป้าหมายถัดไปอยู่ตรงไหนบ้างปัจจัยอะไรครับยังคงเป็นปัจจัยสำคัญที่ดันราคาให้พุ่งแรงมาได้ถึงจุดนี้พูดคุยกับทางคุณเศรษฐวัชร์เลยครับสวัสดีคุณเศรษฐวัชร์ครับ
ครับผม
ทองคำยังร้อนแรงไม่หยุดเลยครับคุณเศรษฐวัชร์เช้านี้ all time high อีกแล้วผมเช็คดูนะคุณเศรษฐวัชร์จาก
<laughs>
20 สิงหาจนมาถึงเมื่อวานนี้บวกมา 200 กว่าดอลลาร์แล้วนะรอบนี้แรงมากๆเลยครับปัจจัยอะไรดีครับ
อืมใช่ครับ ครับก็ไม่มีอะไรครับคุณหนุ่มก็คืออย่างที่ผมเคยให้สัมภาษณ์ไปเนาะว่ากราฟก่อนหน้านี้เนี่ยมันอยู่ในช่วงของการบีบอัดแล้วก็สะสมราคาเพื่อรอเลือกทาง
อืม ครับ ครับ
แล้วมันบีบเน้นมากๆเลยพอมันระเบิดเนี่ยช็อตแบบนี้เนี่ยเรียกว่าไม่ได้แปลกใจอะไร
อืม
นะครับเรียกว่าก็โอเคเลยแล้วผมก็พูดตามตรงว่าตอนนี้นักวิเคราะห์น่าจะทำงานยากแล้ว <laughs> เพราะว่ามันเล่นยากมากคุณหนุ่มพอขึ้นแบบนี้ใช่ไหม
ครับเพราะว่า ครับ อือฮึ
จะให้ได้คนเหลือทางเลือกอะไรบ้างอะ
อืม
ซื้อตาม
เออคือ
ขายขายขายทิ้ง
ครับ
มันไม่ค่อยมีทางเลือกอะไรมากเท่าไหร่ถามว่าถ้าให้ซื้อตอนนี้เนี่ยโอ้โห 54,000เลยนะ
อ่า
จะ 3,000 3,500ไปกลางๆแล้วเนี่ยมันก็ซื้อยากนะครับผมก็เรียกว่าพูดยากเลยจังหวะนี้
ครับอือฮึ อือฮึ
<laughs> ครับ
แล้วมันให้น้ำหนักอะไรมากกว่ากันนะคุณเศรษฐวัชร์ระหว่างจะไปต่อถ้าจะไปต่อมองพื้นที่ข้างบนอีกไกลไหมอะ
ก็เอาง่ายๆอย่างนี้แล้วกันครับคุณหนุ่มก็เราจะย้อนไปเมื่อต้นปี
ครับ
ตอนที่ทองขึ้น100เหรียญกว่าๆเนี่ยทุกวันนะครับ
อืม
ก็ง่ายๆเลยครับทุก100เหรียญทะลุ 3,500 เจอกัน 3,600
ครับ
ทะลุ 3,600 เจอกัน 3,700 เช่นเดียวกันถ้า 3,500 ยืนไม่ได้ก็เจอกัน 3,400 เล่นประมาณนี้นะครับแต่ว่าภาพใหญ่ทั้งหมดเนี่ยเราจะอยู่ในเทรนขาขึ้นชัดเจนแล้ว
อือฮึ
นะครับประมาณนั้นครับคุณหนุ่มก็เรื่อยๆครับเรื่อยๆนะครับ
อือฮึ ครับ อ่ะผมถามทุกคนนักวิเคราะห์ทุกคนแรงหนุนอินเตอร์โกให้น้ำหนักอะไรมากกว่ากันที่ทำให้มันมาถึงตรงนี้ได้
เอาจริงก็ที่จริงก็พูดไปพอสมควรมันก็ไม่มีอะไรคุณหนุ่มก็คือก็มีเรื่องสงครามการค้าอันนี้เป็นตัวหลักที่เป็น
อ่า
fundamental หลัก
ครับ
2ก็เป็นเรื่องของเฟดที่เตรียมลดอัตราดอกเบี้ย
อ่าฮะ
หลักๆก็มีแค่นี้เลยครับนอกนั้นเนี่ยไอ้พวกที่เป็นเรื่องของข่าวการเมืองระหว่างในประเทศหรือต่างประเทศกันนี้มันก็ประปรายซึ่งเราก็เห็นอยู่ว่าณตอนนี้เนี่ยเขาก็พยายามนะถ้าเป็นการเมืองระดับประเทศก็ไอ้ระดับโลกก็คือเขาพยายามจะเลือกข้างกัน
อ่าฮะ อืม ครับอือฮึ
ใครจะยืนอยู่ฝั่งสหรัฐใครจะยืนฝั่งกลุ่มบริกนะครับอินเดียล่าสุดก็โดนผลักไสไปแล้วนะครับมัน
อืม อ่าฮะ
แน่นอนว่าช่วงนี้เนี่ยมันก็ต้องมีการสะสมทองคำกันหรือสะสมอะไรเพื่อไปต้านทางสหรัฐ
ครับ อืม
ก็มาธีมหลักมันก็ไม่มีอะไรคือถ้าพูดกันตามตรงคือตัวทองคำเนี่ยมันเป็นสินทรัพย์ที่ค่อนข้าง safe สุดแล้ว
ครับอือฮึ
แล้วก็มีผลตอบแทนที่ถ้าจังหวะจะพลัดจะผลูอย่างเงี้ยอย่างทองไทยอย่างเงี้ยตอนแรกผมก็ไม่คิดว่ามันจะมา 54,000 ได้เร็วขนาดนี้เพราะถ้ามองตามหลักเนี่ย
อ่าใช่ใช่ใช่
spot ขึ้นแบบนี้เงินบาทแข็งไปแล้วแต่ใครจะรู้ว่าจะจู่การเมืองบ้านเราก็ดันระอุขึ้นมา
อ่าถูกต้อง ครับ
เนี่ยในเร็ววันนี้ก็มีประเด็นร้อนอยู่
อืม
ซึ่งผมก็ขอมองแบบคนต่างประเทศมองแล้วกัน
อือฮึ
ง่ายๆเสถียรภาพไม่มีค่าเงินบาทก็อ่อนในช่วงระยะสั้นแต่ว่าในระยะยาวเนี่ยเดี๋ยวผมมองว่าเดี๋ยวมันก็กลับมาแข็งไม่ใช่แข็งเพราะค่าเงินบาทนะครับแข็งด้วยตัวดอลลาร์
อ่าฮะ อ่า อ่าฮะ แข็งมาดอลลาร์อืม
เดี๋ยวมันก็เป็นแบบนั้นดังนั้นจังหวะนี้ก็ถือว่าถ้าพูดกันตามในด้านของ profit ในด้านของกำไร
อือฮึ
จังหวะนี้เรียกว่าเป็นจังหวะทองของตัวทองคำที่เป็นกำไรสูงสุด
ครับ
เป็นกำไรสูงสุดของทองคำไทย
ครับ
นะครับแล้วอาจจะไปไม่ได้มากกว่านี้ด้วยขึ้นอยู่ว่าการเมืองบ้านเราเนี่ยมันจะไประอุถึงขั้นไหน
อืมอือฮึ
ดังนั้นจังหวะนี้ถ้าใครเป็นสายเล่นสั้นเนี่ยก็คุณเล่นสั้นนะเนาะตอนนี้คุณกำไรเท่าไหร่แล้วล่ะผมเชื่อว่าถ้าคุณถือแค่วันสองวันที่ผ่านมาเนี่ย1,000
อ่าฮะ โอ้เยอะ
2,000แล้วมั้ง
ครับสัปดาห์ที่ผ่านมาทองไทยบวกมา1,000อ่ะแล้วก็ขนาดวันนี้เองบวกมา900แล้วอ่ะเปิดตลาดขึ้นมา
ถูกไหมครับ ใช่ก็รวมๆแบบคุณถือลืมไว้เนี่ยซื้อเมื่อประมาณต้นวันจันทร์หรือซื้อเมื่อวันศุกร์กำไร
ครับ
2,000 กว่าบาทแล้ว
อ่าใช่ใช่
ถ้าคุณเป็นสายเล่นสั้นเนี่ยผมก็แนะนำง่ายๆคุณอย่าลืมคุณเป็นสายเล่นสั้นคุณขายออกมาบ้างบางส่วน
อืม
แล้วก็ถือส่วนหนึ่งนะครับผมแนะนำแบบนี้ตลอดคือเฮ้ยทองคำไทยเนี่ย
ครับ
nature ของเขาเป็น sideway up ระเบิดปุ้งแล้วหายระเบิดปุ้งแล้วหายดังนั้นเนี่ยคุณเล่นสั้นได้เล่นในกรอบแต่ถ้ามันระเบิดเมื่อไหร่มันเบรกเมื่อไหร่เนี่ยคุณควรจะมีติดไม้ติดมือไว้บ้าง
อือฮึ อืม
เพื่อในจังหวะนี้แหละเนี่ยกำไรมา 2,000 แล้วดังนั้นจังหวะนี้ถ้าผมให้ถามว่าคุณเล่นสั้นคุณทำยังไงตอนนี้ค่าเงินบาทช่วยคุณเยอะมากๆเราไม่รู้ว่าจะอยู่แบบนี้นานไหม
ครับ อืม <chuckles> ครับอ่าฮะ
คุณขายออกมาก่อนได้บางส่วนแต่ถ้าคุณมองแล้วว่าเฮ้ยคุณไฮบอกเจอกัน
ครับ อืม
3,600 เนี่ยเพราะมันทะลุมา100 เหรียญละก็ตรงนี้คือคุณไปจัดการเอาเอง <laughs> เพราะว่าการที่คุณเล่นสั้นเนี่ยมันสำคัญที่รอบ
<laughs> ครับ ครับถูก
คุณมีรอบหรือเปล่า
อืมอืม
นะครับคุณสมมติคุณมี10 บาทตอนนี้คุณไม่ขายไม่ทำอะไรเลยแล้วถ้าพรุ่งนี้มันร่วงลงมาเป็น
อืม
53,000 ร่วงมา 1,000 บาทเกิดขึ้นได้นะครับ
อืม อ่าไม่ใช่เกิน
อาจจะด้วยค่าเงินบาทหรือด้วยอะไรก็ได้
อืม อืม
ปรากฏว่าคุณค้างตึงอยู่10 บาทแทนที่คุณจะได้ขายไว้บ้างสัก 2-3 บาท 4-5 บาทอันนี้คุณไปจัดการเอาเอง
เข้าใจครับอ่าฮะ
ผมไม่รู้เพราะแต่ละคนไม่เหมือนกันแต่ผมแค่อยากจะเตือนไว้ว่าถ้าคุณเป็นสายเล่นสั้นณจังหวะนี้ค่าเงินบาทช่วยคุณเยอะมากๆผมว่าน่าจะเป็นแบบ
อ่าอ่า คือ
profit max แล้วล่ะนะครับประมาณนั้น
คือมันต้องมีกรอบของมันอะเนาะคุณเศรษฐวัฒน์ถูกปะว่ามันจะต้องเราซื้อรอบนี้เราจะตั้งเป้าเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยเนาะมันคงไม่ประเภทแบบอาจเป็นแบบถ้าเกิดซื้อรอบนี้ไป กำไรนิดนิรันดร์ก็อันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งถูกไหมคุณศิริวัฒน์ถ้าเป็นเราต้องมีกรอบในการทำกำไรแล้วก็ยอมตัดขาดทุนเหมือนกันถูกไหมครับในการลงทุน
ใช่ ใช่ครับที่จริงแล้วอ่ะไอ้คำว่าจะมาคิด take profit ไม่คิดมันควรจะคิดตั้งแต่ตอนที่เราเข้าออเดอร์แล้วก่อนที่จะเข้าออเดอร์แล้วแต่ว่าตรงเนี้ยผมเข้าใจนะเพราะว่าเป็นผมสมมติผมถือลืมไว้แค่แบบแค่ซื้อเมื่อ2วันที่แล้วอ่ะคุณหนุ่มมาบวกมา
เอาซื้ออาใช่ๆ อืม อาๆๆๆอาเข้าใจครับ
2,000 แล้วอ่ะ ให้ทำไงนึกออกไหมดังเนี้ยถ้าคุณแบบได้กำไรที่มันเกินกว่าสิ่งที่คุณได้คาดหวังไว้อ่ะนั่นคือกำไรมากๆของคุณแล้ว
เข้าใจ อืม อะฮะ
ก็ควรจะขายออกมาบ้างสำหรับสายเล่นสั้นส่วนสายถือยาวนะครับสายเล่นสั้นไปแล้วเพราะผมเป็นห่วงมากกว่า
อา <laughs> ครับ
ส่วนสายถือยาวเนี่ยโอ้สบายเลยครับ
ครับ
เนี่ยครับทองคำไทยนะครับเราพูดกันมาเนิ่นนานว่าทองคำเนี่ยถ้าคุณรอได้นะไม่มีคำว่าดอย
อืมๆ อาเข้าใจครับ
นะครับเนี่ยจังหวะเนี้ยมาแล้วแล้วถ้าคุณดูเรื่องต่างประเทศดูอะไรเนี่ยมันยังไม่มีข่าวอะไรที่ทำให้ตัวทองเนี่ยแย่ขนาดนั้น
อืมอืม
ยังไม่มีแล้วอีกอย่างที่ผมอยากจะเน้นอีกทีหนึ่งนะตอนนี้ทุกคนไม่ได้กล้ากับทองทุกคนนะทุกคนยังมีความกลัวอยู่เพราะว่ามันเพิ่งขึ้นมา
อา ใช่ๆ
ดังนั้นจังหวะแบบนี้จังหวะที่คนไม่ได้คอนฟิเดนซ์ที่จะแบบไปต่อเนี่ยมันจะไปต่อคุณหนุ่ม
อาเข้าใจครับ
ผมพูดแค่นี้แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามนะถ้าคุณเห็นในหน้าฟีดนะทุกอย่างเลยฟีด
อะฮะ
Facebook YouTube ทองไปแน่ทุกคนมั่นใจกันหมดว่าไป
อาๆ อาๆๆอาๆ
60,000 70,000 อ่ะไอ้จังหวะเนี้ยคุณควรจะระวัง
อา ระวังอะฮะ
แล้วคือไม่ต้องซื้อเพิ่มถ้าจังหวะเนี้ยไม่ต้องซื้อเพิ่มแต่ถ้าตอนเนี้ยตอนแบบเนี้ยที่คนแบบเพิ่งเบรกมาใหม่ๆเนี่ย
ครับ อืม
เชื่อผมไม่มีใครกล้าหรอก
อืมอือฮึ
ล่าสุดเพจผมเนี่ยออกมีมออกโพสต์มาว่า 51,000 รอก่อน 52,000 รอก่อน 53,000 ใกล้ละ
อาเห็นแล้วๆอา
54,000 ซื้อเลยแบบเนี้ย
ซื้อเลย <chuckles> ครับ
จังหวะเนี้ยคนมาเม้นกันเนี่ยยังกลัวกันอยู่ยังไม่มีใครกล้าขนาดนั้น
อืม
แบบเนี้ยผมมองว่าถ้าคุณมองว่าตอนนี้ของคุณน้อยด้วยความที่2วันผ่านมาขึ้นมา1,000 กว่าบาทคุณซื้อไม่ทัน
อาเข้าใจครับ
ถามว่าตรงนี้ซื้อได้ไหมผมมองว่าด้วย timing อ่ะพอได้แต่เช่นเดียวกันนะครับอันนี้เงินของคุณและถ้าคุณตั้งใจที่จะถ้าคุณยอมรับดอยตรงนี้ได้คุณซื้อได้ทุกราคา
อา อะฮะๆ
แล้วก็เช่นเดียวกันตอนนี้หลายคนหลุดดอยกันมาหมดแล้ว
ครับ
ถามว่าจะยังไงต่อ
อาจะขายไหมจะขายไหม
ผมให้คิด ใช่
<chuckles> ครับอา
ใช่เพราะว่าแบบนี้นะผมบอกเลยว่าพูดยากนะครับแต่ให้ผมให้คิดง่ายว่าตอนนี้คุณได้มีโอกาสกลับตัวกลับใจแล้วคุณลองตั้งสติใหม่อีกรอบว่า
คอา อะฮะ อืมๆ
ที่เราถือก่อนหน้านี้ที่เราติดดอยเนี่ยเราเครียดแค่ไหน
อาเข้าใจครับอืม
ถ้าสุดท้ายเรานั่งปรับตัวเองเพราะว่าผมเชื่อว่าตอนที่คุณเข้าตอนนั้นน่ะคุณเข้าด้วยความโลภแน่นอนเพราะตอนนั้นผมเชื่อให้ใครที่
อื มๆ
54,000 55,000 ด้วยความที่เรามองแบบ
อา
60,000 70,000
ไปต่ออืมๆ
แล้วเข้าด้วยความโลภตอนเนี้ยเราต้องกลับมามีสติว่าเฮ้ยไอตัวที่เราถืออยู่เนี่ย
อืม
ถ้าณตอนนี้เรามานั่งคิดอยู่เนี่ยเราโอเคไหมตอนนี้ทุกอย่างดูโอเคคืออยากให้เข้าอ่ะคุณเข้าคุณถือได้นะคุณเข้าตรงนี้ก็ได้แต่ผมอยากให้เข้าด้วยแบบการมีสติการที่แบบไม่ได้โลภไม่ได้อะไรให้คุณเข้าใจว่า
ครับ อืม
คุณเข้าตรงนี้เฮ้ยคุณมีโอกาสดอยได้อีกเหมือนเดิมนะถ้าคุณรับตรงนั้นได้คุณรับการย่อได้คุณรับการนั่นได้แล้วมีความสุขไม่เครียดคุณถือต่อหรือซื้อเพิ่มได้เลยแต่เนี่ยมันไม่สำคัญว่าคุณซื้อปั๊บเนี่ยคุณจะดอยหรือมันจะขึ้นต่อหรือมันจะยังไงคุณเข้าใจความเสี่ยงตรงนี้หรือเปล่าว่าคุณกำลังทำอะไรถ้าคุณเข้าใจนะจัดไปได้หมดทุกราคานะครับแบบนั้นเลยนะครับ
ครับ อืม อือฮึ อืม อะฮะอะฮะ ครับ เพราะว่าพอที่ผ่านมาเราเห็น54,800แล้วเราก็เห็น51,000เหมือนกันถูกไหมคุณศิริวัฒน์ โอกาสมันเหวี่ยงโอกาสมันเหวี่ยงกันได้ระดับนั้นเลยทีเดียวเลยนะอะไรทำนองเนี้ยถูกไหมครับ
ใช่ ใช่ครับคืออย่างตอนเนี้ยมันผมว่ายังพอมีเวลาคุณแบบตั้งสติถ้าคุณรับความเสี่ยงได้คุณยอมรับทุกอย่างได้ซื้อได้ครับทองคำผมพูดมาเสมอนะครับว่ามันไม่มีคำว่าผิดทางนะครับมีแค่ผิดเวลาว่าคุณแบบแล้วคุณซื้อหนักไปไหมเป็นเงินเย็นไหมเป็นเงินเย็นหรือเปล่าเนี่ยถ้าคุณเข้าใจตรงนี้ได้นะจังหวะเนี้ยถามตัวเองว่าโอเคไหมถ้าโอเคก็ซื้อไปนะครับถ้าไม่โอเคกลัวรอแล้วถือเท่าที่มีอ่ะหรือถ้าคนแบบเครียดมา4
อืม อืม ผิดเวลาหรือเปล่า อืมอืมๆ อืมๆ ครับ
เดือนแล้วเพราะทอง sideway เกือบ4 เดือน
อืมๆ
เราไม่อยากกลับไปอยู่จุดนั้นอีกแล้ว
อืมๆ
คุณขายออกมาเท่าที่คุณถือแล้วสบายใจ
อาเข้าใจครับ
แล้วถือไปแค่นั้นพอจบ เพราะผมก็พูดไปตั้งแต่หนุ่มตั้งแต่ตอนต้นแล้วว่าตอนนี้
อืมๆๆ อาๆใช่ๆๆๆ
ยากตอนนี้ยากมากพอทองมันขึ้นอ่ะโอ้โหราคาแบบนี้ให้ทำอะไรทางเลือกไม่มีแต่ไอ้ก่อนหน้านี้ที่เรานั่งที่เราคุยกันโอ้โหค่อยๆซื้อนะครับค่อยๆซื้อใครไม่มีของซื้อไปเลยราคาดี
ครับ อืม ครับ
51,000 เราเห็น 54,000 มา
อืมๆ
55,000 นี่ก็เกือบ 10% คุณซื้อตอนนี้คุณได้แบบได้ทองถูกอ่ะ
อาเข้าใจครับเข้าใจครับอืมๆ
คุณซื้อได้ทยอยซื้อได้คนที่มีของรอเบรก 52,000 ตามไปเลยเอาชัวร์นะครับตอนนี้ 54,000 โอ้โหพูดยากเลยคุณหนุ่ม
อืม เข้าใจครับเข้าใจ
<laughs> เอายังไงดีนะครับประมาณนั้น
อะฮะๆเพราะว่าเราก็บอกไม่ได้เหมือนกันนะว่าข้างหน้าหนทางมันจะเป็นยังไงระยะสั้นเนาะถูกไหมคุณเศรษฐวัฒน์
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อโอเคเดี๋ยวณปัจจุบันเองเอายังไงกันดีตามคำแนะนำของ อินเตอร์โกลด์ ครับ
ก็ณตอนนี้เนี่ยเราจะเริ่มเข้าสู่โหมดถูก100 เหรียญแล้ว
อืม
นะครับทำไมถึงต้อง100 เหรียญเพราะว่านักเทคนิคตอนนี้ถามว่ารู้เป้าเหรอครับว่ามันจะไปถึงไหนแล้วเราจะยึดอะไรล่ะ
อืม อือฮึ
เลขจิตวิทยา 100 เหรียญเลขกลมๆ
ครับ อือฮึ
แค่นั้นเองดังนั้นนะครับณตอนนี้มันประมาณ 3,530 เหรียญนะครับแนวรับก็คือ 3,500 ง่ายๆแบบนั้นเลยครับคุณหนุ่ม
อืม ครับ อะฮะ
ก็คือแถวใกล้ๆ 3,500 ถ้าคุณรอย่อคุณรอตามซื้อได้
อืม
ถ้าหลุดก็ต้องเข้าใจว่าเดี๋ยวไปเจอกันแถว 3,400 หรืออาจจะ
อืม
3,450 ก็ได้แต่คือให้ดูไว้ว่าเวลามันหลุดตัวเลขกลมๆมาเนี่ยมันก็จะมีความรุนแรงย่อมาลึกพอสมควรประมาณนั้นนะครับก็ลองตั้งประมาณนี้ฮะ
อืม ครับด้านบน ด้านบนก็3,600อะไรอย่างงี้เปล่าครับ
ได้บน 3,600 ไปเลยครับแล้วเนี่ยเพิ่งเปิดต้นเดือนมาเนี่ยโอ้กราฟชูดขนาดนี้นะครับแล้วก็เดือนที่แล้วก็ปิดเขียวมาเต็มที่เลยผมว่าเดือนกันยานะครับ
อืม อืม
เผลอๆ 3,700 อาจจะมีด้วยซ้ำถ้ามันยังไหลไม่มีอะไรนะครับนี่เพิ่งสัปดาห์แรกแต่ว่าก็จะติดตรงนอนฟาร์มวันศุกร์นี้
อืม ครับ อืม
ว่ายังไงนะครับแต่ว่าถ้ายังไงนะให้ผมเดาคุณไม่ต้องไปเดาหรอกว่ามันจะขึ้นหรือลงเอางี้แล้วกัน
อาๆๆๆๆๆ
ลงคุณทำอะไรถ้ามันย่อมาคุณจะซื้อเปล่า
<chuckles> ครับ
ถ้ามันย่อมา500 1,000คุณเตรียมตังค์ไว้ซื้อหรือเปล่าแต่ถ้ามันขึ้นไปขึ้นชูตต่อไปเรื่อยๆอ่ะคุณจะทำคุณจะขายไหม
อืม อืม อืม
คุณไม่ต้องไปคิดหรอกว่ามันจะลงหรืออะไรอ่ะนะจังหวะนี้นะครับคือให้คุณตั้งแผนไปเลยลงซื้อเปล่าขึ้นขายบางส่วนหรือยังไงหรือขายหมดอะไรคุณไปลองคิดมาเลยเพราะตอนนี้ถ้าพูดกันตามแบบเนื้อผ้าแล้วตัวทองมันแบบ
ครับ อืม อืม
breakout แล้วอะครับ
อาเข้าใจ ครับ
breakout all time high
อืมอืม
ไร้แนวต้านไร้เพดานมันก็ไปได้เรื่อยๆของมันนะครับ
อืม ครับ
แล้วก็อีกอย่างใครที่เป็นพวกเล่น spot เล่น future นะครับ
อือฮึ
ฝั่ง short นะครับระวังอย่าไปสวนมันนะครับอันตรายมากอันตรายมากคุณ
อืม ครับ น้ำเชี่ยวเลยนะ
เล่นฝั่งซื้อ ครับใช่คุณเล่นฝั่งซื้อไม่พลาดหรอกคุณถือหน่อยเลเวลเลตต่ำๆหน่อยคุณรอดอยู่แล้วแต่คุณเล่นฝั่ง
ครับ ครับ
short นะ
อือฮึ
โอ้โหเนี่ยแค่2วันเนี่ยจาก 3,300 แค่อาทิตย์เดียว 3,300 กว่าเนี่ยขึ้นมา 200 กว่าเหรียญแหละพอร์ตน่าจะเรียบร้อยไปแล้วถ้าคุณแบบเลเวลเลตไม่ดีนะครับ
อืม ครับ อา <chuckles> ถูกถูก อะฮะ
ประมาณนั้น
ทองไทยล่ะครับทองไทย
ทองไทยนะตอนนี้ก็ถือว่าเป็นจุด peak เลยโดยเฉพาะสัปดาห์นี้ที่มีเรื่องการเมืองบ้านเราด้วย
อืม อืม
นะครับก็ถือว่าจังหวะนี้คือเป็นกำไรที่สุดของตัวทองคำในระยะสั้นแล้ว
ครับ
นะครับก็อาจจะต้องรอพิจารณาดูนะครับสายเล่นสั้นอาจจะขายออกมาบ้าง
ครับ
นะครับแต่ถ้าคุณมองถ้าคุณของน้อยผมแนะนำถือนะครับจังหวะนี้มันไม่ได้มีบ่อยๆนะครับคือตัว
อืม ครับ
spot ก็สวยค่าเงินบาทก็ดี
อืม
นะครับแต่ค่าเงินบาทให้รู้ไว้นะครับในระยะยาวมันจะไม่อ่อนมันจะแข็งตามดอลลาร์พูดเลยคือตอนนี้ด้วยความที่วันนี้เลยอ่ะตอนเช้า
มันจะแข็งอืมอืม อืมอืม ฝุ่นตลบนะฝุ่นตลบใช่ไหมวันเนี้ย
ใช่แล้วตอนเช้ามันเป็นเวลาของบ้านเรา
ครับ
เป็นเวลาของเอเชีย
อืม
คุณเจอถัดมา สองทุ่มครึ่ง เนี่ยเป็นเวลาของสหรัฐผมไม่รู้ว่าเงินบาทจะโดนตบหรือเปล่าเพราะว่าถ้าทองมันจะไป
ครับ
3,600 จริงอ่ะเดี๋ยวเงินบาทก็ต้องโดน
อืมอืมอืม
นะครับในช่วงกลางคืนด้วยนะครับอันนี้ก็แค่เตือนไว้ว่าถ้าคุณเล่นสั้นเล่นอะไรมาเนี่ยก็ทยอยขายออกมาก็ได้นะครับประมาณนั้น
ครับอืมอืมโอเคได้ครับขอบคุณครับคุณเศรษฐวัชร์ครับ
ครับ ได้ครับคุณหนุ่มครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ต้องขอบคุณคุณเศรษฐวัชร์ พุทธทิพย์เทรดเดอร์ของอินเตอร์โกลด์ โกลด์เทรดนะครับที่มาร่วมพูดคุยกันในวันนี้คุณเศรษฐวัชร์บอกแล้วครับทองคำมองกรอบกันที่100เหรียญนะครับหลังจากที่ยืน 3,500 ได้เป้าหมายถัดไปคือ 3,400 แต่ถ้าเกิดว่าหลุด 3,500 ลงไปก็ไปมองกันที่แนวรับ 3,400 ดอลลาร์เลยนะครับแต่ระหว่างทางก็มองตรงแนวรับจิตวิทยาแล้วก็แนวต้านจิตวิทยาไปนะครับตอนนี้ราคามาอยู่แถว 3,530 ดอลลาร์แนวรับสำคัญก็คงอยู่ตรง 3,500 แล้วครับเพราะตอนนี้ก็ราคาก็ค่อนข้างจะกึ่งกลางกันพอสมควรนะครับขณะที่ราคาทองคำไทยเองช่วงนี้แรงหนุนจากเงินบาทอ่อนค่านะครับเพราะว่าเรื่องของการเมืองบ้านเรายังคงไม่ชัดเจนอาจทำให้เงินบาทอ่อนค่าระยะสั้นแต่ว่าระยะยาวแล้วเงินบาทก็ยังคงอยู่ในแนวโน้มแข็งค่านะครับก็ราคาทองคำไทยตอนนี้ก็พุ่งขึ้นมาสูงยืน 54,000 บาทได้ก็ถือว่าอีกไม่ไกลเท่าไหร่นะครับจะทำ all time high ก็ 54,800 บาทตอนนี้gold spot ดีดเงินบาทอ่อนค่าหนุนทองคำ2เด้งเลยนะครับตอนนี้คนที่ซื้อถือมาก็พิจารณารอดูครับว่าจะแบ่งขายทำอะไรกันบ้างบางส่วนได้หรือไม่หรือว่าอยากจะถือต่อก็แล้วแต่การตัดสินใจขึ้นอยู่กับ Money Management นะส่วนราคาทองคำโลกแรงหนุนยังเยอะนะครับเทคนิคชัดเจนเรื่องของปัจจัยการประชุม อินเดียรัสเซียจีนตรงนั้นก็ถือว่าทำให้เรื่องของการแบ่งขั้วก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับเรื่องของ ประธานาธิบดีทรัมป์แทรกแซงเฟดตรงนั้นก็ยิ่งทำให้เกิดความเสี่ยงที่ดอลลาร์จะอ่อนค่าและเงินเฟ้อจะกลับมาเพิ่มขึ้นก็ชัดเจนเช่นเดียวกันตรงนี้เป็นแรงหนุนทองคำแทบทั้งสิ้นเลยนะครับต้องดูว่าจะไปได้ไกลแค่ไหนแต่ตอนนี้เองนักลงทุนต้องเกาะติดข่าวสารใกล้ชิดแล้วก็วางแผนด้วยความรัดกุม Money Management ถือว่าสำคัญเลยทีเดียวนะครับตรงนี้ก็ต้องฝากกันเอาไว้ด้วยนะครับนี่คือข้อมูลที่โกเรายกมาฝากกันในวันนี้นะครับถ้าชื่นชอบรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ช่องทางต่างๆเพื่อเป็นกำลังใจทีมงานด้วยนะครับขอบพระคุณที่ติดตามสวัสดีครับ